ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ
ให้หลวงพี่ช้าง
ที่ค้างในความรู้สึก
ใช่ว่าเมื่อ คืนใส่
ว่า
เขาใส่ในกระดูกเลยนะ
ลึกๆจะคิดยังไง
ไม่ใส่แนบนะใส่ที่หายโดนยิงละก็เรียกไอ้ติงไอ้ติง โดนยิงติงโดนยิงไอ้ติงมันติดกับผมนิดเดียวเองมันบังนิดเดียวเอง
เหรอ
ไอ้ติงออกมาไม่ได้ออกติงออกมาโดนโดนแน่ถ้าขยับนี่เขายิงแน่
จะโก
มีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมา
ด้วยกันนั่นแหละอยู่ด้วยกันแล้วจะมูฟมาตรงกำแพงอ่ะ ไม่ทันแล้วไง
เลย อ๋อ
เพราะไอ้ติ่งมันไม่ได้ถ่ายผมถ่ายตอนมันยิงไง ยิงยาง ตอนถ่ายในเทเล่
ที่ประจรพูดเลย
ฟาดก็ฟาดปุ๊บมือก็ ถือกล้องฟาดเลยมันห่วง
ก็คือหมอเขากลัวพังผืด
แล้วกล้องก็ฟาดจะได้ มันล้มแบบล้มยิง
เพราะว่า
บูทมันแตกไปเฉยไอ้ตัวไอ้มันต้องแตก
หมอเขาบอกว่าตอนที่เขาเหล็กออกแล้วเขานั่นนะเขางอให้90
วายตัวเทเล่ตัว
เราใช้กล้องแคนนอนนะ
ไม่ถามยังด
เจ็บีไหม
สักกว่า เพราะฉันรู้ถ้าเราถามกัน
เจ็บยัง
กลัวคำคำนั้น อาจทำร้ายหัวใจ
น่าจะได้แค่
อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บ
10 ปี20 ปีก็ช่วยเขาก็ช่วย
เอาไว้
ไหวไหว
มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี
อะไรนะคะ ไหนอ่ะ
มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า
มั่นใจก่อน
ที่เราเป็นอยู่นั้นคืออะไร เธอจะมี
100 กว่าเลย
เดี๋ยวไม่มี
พักแป๊บนึง
ยังเลยอ่ะ
ผมก็พูดไปว่า
ให้ความช่วยเหลืออะไรเงี้ย
แต่ไม่มีแรงเดินนะเนี่ย
แล้ว
ไม่มีเลย
8 19
ก็เนี่ย ไทยทีวีสัมภาษณ์ถามเรื่องความช่วยเหลือเป็นไงผมไม่มีหน่วยงานของรัฐไม่มีมา มีแต่นี่พรรคพวกพี่น้องเพื่อนๆมา
แล้วเมื่อวานนายกก็
เขายังเยี่ยมไม่หมดมันเยอะใจเย็น
เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจทำไมอยากถาม รู้หรือมันไม่ไหว
ไหวไหม
มามือมาค่ะ ได้แล้ว
เอาเท้าแตะๆได้เท้าแตะๆสอนนิ้ว
พับไปพร้อมกันเลยค่ะยกไปพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ
อ่า